โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอดัมเบเกอร์ที่เฮชเย่ ชื่อช่องใหม่นะครับผมขอ นะ ก็ขอประกาศไว้ที่นี้ดีด้วยเลยนะครับผม เปลี่ยนชื่อช่องแล้วเป็นอดัม ตัวภาษาอังกฤษนะครับผม ADAM Biker TH นะครับ โอ้ ง่วงนอน วันนี้เรามาขับวิบากกันนะครับผม หาที่อยู่ว่าจะมารีวิววิบากเนี่ย ก็จะขับหาที่รีวิวตรงนี้ดีไหม หาที่ ที่มาขับอยู่นี่ก็ไม่มีรถนะครับผมคนไม่มีมีแต่ทุ่งนานะกับป่าเนี่ย เฮ้ยถนนใหม่ว่ะ เรื่องคลิปนี้เป็นการขี่รถเล่นแล้วกัน รีวิวเดี๋ยวค่อยเป็นคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ขี่รถเล่นทางนี้เลย โอ้ แรงเหมือนกันนะเนี่ย ถนนใหม่นะเนี่ยผมเพิ่งรู้ว่าทำถนนใหม่ทางเส้นนี้เนี่ย โอ้โหวิบาก เล่นโค้งกับพี่น้อง ก็อย่าดราม่านะครับผมก็มันเป็นป่าทั้งนั้นเนี่ยเป็นป่าเนี่ยป่าล้วนเนี่ย โอ้ย โอ้ยได้ถนนขี่เล่นแล้ว โอ้โหเสียงท่อมันเร้าใจจริงๆวิบากคันนี้ โอ้ยขี่รถเล่นครับคลิปนี้จะเป็นการเชิงขี่รถเล่นวิบากกันแล้วกันนะครับผม ก็ ช่วงนี้ก็เป็นโรคโควิดนะครับระบาดcovid19ระบาดอยู่นะครับผมก็ดูแลกักตัวเองไว้ที่ดีๆด้วยนะครับ คนที่เดินทาง กลับจากต่างประเทศหรือจากกรุงเทพนะครับผมก็ นะ ก็ดูแลตัวเองดีด้วยดีๆด้วยนะครับผม กักตัวไว้สัก14 วันแล้วค่อยเลาะเที่ยวนะครับผม <laughs> ให้สถานการณ์โควิดมันคลี่คลายนะครับผม ตราบใดที่ ผู้นำประเทศว่ายังคุมได้ก็ ดูแลตัวเองดี <laughs> ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับผม โควิดไม่ โควิดนี่เป็นโรคเป็นเชื้อไวรัสที่อันตรายนะครับผมดูแล้ว ตอนโอ้ยอยากชอบเลยคันเนี้ย ขี่รถเล่นเลยเนี่ย ดูก่อนคันนี้บิดได้แล้วเลย โอ้80ก็อึดแล้ว โอ้โทษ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  เนี่ยโหอยากโก้เร็ว5 บาท สุดแล้วถนนดี <laughs> จะขี่รถเรื่อยๆนะครับผม หลุมหลุมหลุม ทำไมทำแค่นี้ถนนไม่ทำตรงนี้ต่อหรือจะทำอยู่ น่าจะทำอยู่แล้ว โอ้โทษ อ๋อยืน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  ยืนละยืนละเออ ตอนนี้ก็เป็นถนน ที่บ้านนะครับผม ใครที่อยู่รู้จักบ้านผมดีนะครับก็มาเล่นถนนเส้นนี้ได้ นะ ระวังหลุมบ่อเลยครับผมไปเล่นที่ถนนที่เขาเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆละ โอ้ จำกัดความเร็วด้วย อีกรถบรรทุกเขาออกครับอีก100 เมตรอีก200 เมตรนะ เราจะขี่ประมาณถึงนี่พอแล้วก็ขี่กลับพอ เราจะไม่ขี่เยอะ อันนี้พอ โอ้เดี๋ยวทางโค้งเลยเหรอ ไม่เอาดีกว่า ไปเดี๋ยวทางเลยโค้งเลยค่อยเลี้ยวมา อย่างชอบเสียงตดเลยว่ะ โทษโทษโทษ ก็ช่วงนี้ก็จะมีคลิปลงน้อยหน่อยนะครับผม ก็เพราะว่า โรคโควิดระบาดไปไหนไม่ได้ ไปไหนมาไหนก็ยุ่งยากไปหมดเนี่ย จังหวัดเลยนี่ก็พบ ผู้ติดเชื้อโควิดไป1รายแล้วครับผม ตอนนี้ก็เขาเฝ้าดูอาการอยู่ ยืนนะเนี่ยผมยืนแล้วนะเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้โหลุง กี่นาทีแล้วเนี่ยอัดเนี่ย ก็ผมก็ได้ค้นพบถนนใหม่แล้วครับผมที่มาเล่น ตัวจะเอา M Slash มาเล่นนะ ถนนเส้นเมื่อกี้เส้นถนนที่เขาทำใหม่อ่ะครับ ซึ่งก็เป็นถนนบ้านตัวเองอะไรเพิ่งรู้เลย ก็ไม่ได้อยู่บ้านนานนะครับผม อ๋อ ชัก ก็ไม่ได้อยู่บ้านนานนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าเขาเพิ่งทำถนนใหม่ หรือเขาทำนานแล้วกูไม่มาเที่ยวทางนี้วะ นั่นแหละก็ประมาณนั้นแหละ จังหวัดเลย ฝนตกนะครับ เนี่ยเพิ่งหยุดตกเมื่อกี้ก็มืดก็ครึ้มอีกแล้วเนี่ย ตกพอประมาณนัก 10-20 นาทีก็หยุดตก แล้วก็ไม่ตกอยู่เลย ตกอีกทีวันใหม่ มาดูกันพรุ่งนี้มันจะตกไหมเนี่ยฝนเนี่ย อ๋อไปจำนะครับไปจำอ๋อไปจำครับไปจำ มันอั้นนะ ใครพอรู้วิธีปลดรอบนะครับปลดรอบคันนี้คอมเมนต์มานะครับผม โอ้โห มันลั่นดีจริงๆ อะไรก็ได้น้ำมันห้ามหมดอะ โอ้ดูแกไม่ดิดูแกไม่ดิ แรงจัดอะแรงจัดอะ แรงจัดเลยแกไม่แม่งก็ดีกว่า ตัวแม่งฮาว เก็บไมค์ก็ดีกว่า ไป ก็พูดถึงเรื่องชื่อช่องกันนะครับผม เมื่อวานผมได้ ชื่อช่องไปเป็นอดัมไบเกอร์ไทยแลนด์ TH นั่นเอง ก็มีคนมาคอมเมนต์นะครับผม ก็ตอนแรกไม่ได้เปลี่ยนหรอกชื่อช่องก็เป็นอดัมสมิธเหมือนเดิม แล้วทีนี้ผมลงคลิป ไปนะครับแล้วก็จะมีคนคอมเมนต์ชื่อช่องนี้มาให้ผม ผมก็ว่า ชื่อนี้ก็เหมาะดีนะก็ดูเท่ดีก็ใช้ได้อยู่ ก็เลย คิดไปคิดมาปรึกษาทั้งพี่ ทั้งน้องทั้งเพื่อนปรึกษาทุกคนเลย ผมปรึกษาทุกคนเลยมันบอก ก็โอเคนะชื่อนี้ผมก็ เปลี่ยนแม่ง <laughs> ตามชื่อนี้เลยแล้วครับ เป็นอาดัมเดี๋ยวขึ้นไหม อาดัมไบเกอร์ไทยแลนด์ TH นั่นเอง นะ โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็พอเพียงแค่นี้พอ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะครับ แชร์ให้กันเยอะๆนะครับผม กด Subscribe ให้กับช่อง อาดัม ไบเกอร์ TH ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผม ถ้าครบ 1,000 ผู้ติดตาม อยากให้ทำอะไรคอมเมนต์มาขอสาระนะคอมเมนต์มาขอสาระนะ จะฉลองด้วยกัน นะครับผม สำหรับทีนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย